สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การคุยกันเจาะลึกเรื่องข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชาแถวแถวปราสาทพระวิหารนะคะ วันนี้เราจะมาขุดคุยข้อมูลจากรายงานของ Crisis Group ชื่อแสวงสันติภาพกันค่ะ มาดูกันว่า สาเหตุจริง ๆ มันคืออะไร ปัญหามันเป็นยังไง แล้วศาลโลกเข้ามาเกี่ยวได้ยังไง รวมถึงเรื่องกำลังทหารด้วยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ประเด็นนี้ต้องบอกว่าซับซ้อนมากจริง ๆ ครับ มันมีทั้งเรื่องประวัติศาสตร์ การเมืองระหว่างประเทศ แล้วก็การเมืองภายในของทั้งสองประเทศเข้ามาเกี่ยวพันกันหมดเลยครับ
งั้นจุดเริ่มต้นจริง ๆ เลยคือเรื่องเหตุแดนที่ไม่ชัดเจนใช่ไหมคะ ทั้งที่ศาลโลกก็เคยตัดสินเรื่องตัวปราสาทไปแล้วตั้งแต่ปี 1962
ใช่ครับ อันนั้นเป็นปมหลักเลยคือ ถึงแม้ตัวปราสาทเนี้ยศาลจะบอกว่าเป็นของกัมพูชา แต่ว่าพื้นที่รอบๆตัวปราสาทประมาณสัก 4.6 ตารางกิโลเมตรเนี่ยยังเคลียร์กันไม่ได้ มันเกิดจาก การตีความสนธิสัญญาปักปันเขตแดนสมัยก่อนไม่เหมือนกัน ฝั่งไทยเราก็ยึดตามสนธิสัญญาปี 1904 กับ 1907 ที่ใช้หลักสันปันน้ำ
สันปันน้ำก็คือแนวสันเขาที่แบ่งน้ำไหลใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช้ยอดเขาสูงสุด หรือแนวที่แบ่งว่าน้ำจะไหลไปทางไหนเป็นเส้นเขตแดน แต่ทางกัมพูชาเขาก็อ้างแผนที่ภาคผนวกหนึ่งที่ฝรั่งเศสทำไว้ปี 1908 ซึ่งเส้นในแผนที่นั้น มันไม่ได้ตรงกับแนวสันปันน้ำเป๊ะๆเสมอไป
อ๋อ
มันก็เลยเกิดพื้นที่ทับซ้อนขึ้นมาที่ต่างฝ่ายต่างก็บอกว่าเป็นของตัวเอง
แล้วเรื่องมันมาร้อนแรงมากๆตอนไหนคะ เหมือนจะเกี่ยวกับตอนที่กัมพูชาเอาปราสาทไปขึ้นทะเบียนมรดกโลกหรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยครับ ปี 2551 พอกัมพูชาดันเรื่องนี้สำเร็จ ความขัดแย้งก็เหมือนระเบิดออกมาเลย ตอนแรกเหมือนจะดีนะครับ มีแถลงการร่วมออกมาว่าไทยจะสนับสนุนแบบมีเงื่อนไข แต่ไปไปมามาแถลงการนั้นกลายเป็นประเด็นการเมืองในบ้านเราซะงั้นเลย โดนโจมตีหนักมาก
อ้าวเหรอคะ
ครับ มีการเอาไปผูกกับเรื่องเสียดินแดน ซึ่งมันเป็นประเด็นอ่อนไหวอยู่แล้ว แล้วก็ถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง โดยเฉพาะจากกลุ่มพทมตอนนั้น บวกกับสถานการณ์การเมืองในไทยเองก็แรงอยู่แล้ว พอมีเรื่องคุณทักษิณเข้าไปเป็นที่ปรึกษาให้ทางกัมพูชาอีก โอ้โห สถานการณ์ยิ่งตึงเครียดหนักเข้าไปใหญ่เลยครับ
โห จากเรื่องเขตแดนกลายเป็นเรื่องการเมืองภายในไปเต็มๆ แล้วความตึงเครียดนี้ก็นำไปสู่การปะทะกันจริง ๆ เลยสิคะ
ใช่ครับ น่าเสียดายมาก เริ่มมีการยิงกันตั้งแต่ตุลาคม 2551 แถวแถวปราสาทพระวิหารนั่นแหละครับ แล้วก็มารุนแรงขึ้นอีกช่วงเดือนกุมภากับเมษาปี 2554
มีการสู้รบหนักเลย
ครับ คราวนี้ลามไปที่อื่นด้วย อย่างแถวปราสาทตาควาย ผลกระทบก็เยอะครับ ทหารเสียชีวิต บาดเจ็บ ชาวบ้านต้องอพยพ มีการกล่าวหากันเรื่องอาวุธด้วย อย่างไทยก็โดนกล่าวหาว่าใช้ระเบิดพวงใกล้ๆปราสาท
ระเบิดพวง
ครับ Cluster Munitions ซึ่งทางเราก็ปฏิเสธไป บอกว่าเป็นกระสุนระเบิดทวิประโยชน์ หรือ DPICM ไม่ใช่แบบนั้น แล้วก็มีรายงานความเสียหายที่ตัวปราสาทเอง กับโรงเรียนภูมิสรวิทยาฝั่งไทยด้วยครับ
พอมีเหตุการณ์แบบนี้ก็ต้องมีคนพยายามเข้ามาช่วยแก้ปัญหาใช่ไหมคะ
ครับ ก็มีความพยายามจะหยุดยิงกันในสนามนะครับ ระดับผู้การภาค แต่ก็แป๊บเดียวก็มักจะมีการละเมิดอีก สุดท้ายทางกัมพูชาก็เลยไปศาลโลกอีกรอบ
ไปศาลโลกอีกครั้ง
ครับ ปี 2554 ยื่นเรื่องไปที่ ICJ ขอให้ศาลช่วยตีความคำตัดสินเดิมปี 1962 ให้ชัดๆ ไปเลยว่าพื้นที่รอบปราสาทน่ะเป็นของใครกันแน่ แล้วก็ขอมาตรการชั่วคราวออกมาเพื่อหยุดความรุนแรงก่อน
แล้วศาลว่ายังไงคะ มีคำสั่งออกมาไหมคะ
มีครับ เดือนกรกฎาคมปี 54 ศาลก็มีคำสั่งออกมาเลย ให้ตั้งเขตปลอดทหารชั่วคราว หรือ PDZ รอบๆปราสาท
PDZ
ครับ Provisional Demilitarized Zone สั่งให้ทั้งไทยทั้งกัมพูชาถอนทหารออกจากเขตนี้ แล้วก็ให้อาเซียนส่งผู้สังเกตการณ์เข้าไปได้ด้วย
ฟังดูเหมือนจะเป็นทางออกที่ดีนะคะ แล้วในทางปฏิบัติล่ะคะทำตามกันได้ไหม
ตรงนี้แหละครับที่ซับซ้อน คือฝ่ายไทยเราก็บอกว่าโอเค รับหลักการ แต่พอจะทำจริงมันก็เจอแรงต้านภายใน ทั้งจากฝ่ายการเมืองเองจากกองทัพด้วย มีการต่อรอง มีการพยายามเลี่ยงไปใช้คำอื่นแทน เช่นบอกว่าปรับกำลังไม่ใช่ถอนทหารอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือมีแรงกดดันภายในเยอะ
ใช่ครับ มันแสดงให้เห็นเลยว่าคำสั่งศาลโลกถึงจะมีผลทางกฎหมาย แต่พอมาเจอการเมืองภายในที่มันเข้มข้นมากๆ การจะทำตามนี่มันยากจริง ๆ ไกล่เกลี่ยนะครับ มีประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนที่จาการ์ตาด้วย ตอนกุมภาปี 54 ก็ตกลงกันว่าจะส่งผู้สังเกตการณ์จากอินโดเข้าไป แต่พอจะทำจริง ๆ ก็ติดอีกเหมือนกันครับ การคุยเรื่องขอบเขตอำนาจหน้าที่หรือ TOR ของผู้สังเกตการณ์เนี่ยมันยืดเยื้อตกลงกันได้ไม่ง่าย
เหมือนจะมีอุปสรรคตลอดเลยนะคะ
ครับ โดยเฉพาะทางฝ่ายทหารของไทยก็มีความเห็นที่แตกต่างออกไปเกี่ยวกับเรื่องนี้
สรุปแล้วเรื่องนี้คือเริ่มจากเส้นเขตแดนที่ไม่ชัดเจนในอดีต แล้วก็มาถูกจุดชนวนด้วยเรื่องมรดกโลก บวกการการเมืองภายในจนเกิดการปะทะทางทหาร แล้วถึงแม้จะมีศาลโลก มีอาเซียนพยายามเข้ามาช่วย ก็ยังติดขัดเรื่องการปฏิบัติ เพราะมันเป็นประเด็นอ่อนไหวทางการเมืองภายในของเราเอง
ถูกต้องเลยครับ จะเห็นว่าพอข้อพิพาทชายแดนมันถูกโยงกับการเมืองภายใน โดยเฉพาะกับเรื่องชาตินิยมแล้วเนี่ย การแก้ปัญหามันยากมากจริง ๆ ต่อให้มีองค์กรภายนอกเข้ามาช่วย หรือมีคำสั่งศาล มันก็ได้ไม่ได้หมายความว่าจะแก้ได้ทันที ต้องแก้ที่รากของปัญหาการเมืองภายในควบคู่ไปด้วย
ค่ะ
ซึ่งก็น่าคิดต่อนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยการแทรกแซงจากองค์กรระดับภูมิภาคหรือระดับโลก มันจะมีประสิทธิภาพได้มากน้อยแค่ไหนในการจัดการความขัดแย้งที่มันกลายเป็นเรื่องการเมืองที่เปราะบางมากๆในประเทศนั้นๆครับ